ซึ่งร่างกายเนี่ยก็เข้าใจผิดนะครับ คิดว่าอินซูลินที่หลั่งออกไปเนี่ยมันไม่พอ เขาก็เลยส่งสัญญาณไปจัดการกับน้องตับของเราครับ ให้น้องตับเนี่ยเขาเค้นอินซูลินออกมาอีกเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เพื่อไปกำจัดน้ำตาลใช่ไหมครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthme Daily สุขภาพดีได้ฟัง 5 นาทีกับผมตั้มเบต้าครับ คุณผู้ฟังครับเคยมีสักครั้งไหมครับที่เรานึกอยากจะขอบคุณอวัยวะที่ทำงานหนักเพื่อเราแบบปิดทองหลังพระครับ วันนี้ครับผมอยากจะมาชวนคุยกันถึงอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเราครับ เขามีชื่อว่าตับอ่อนครับ อวัยวะเนี่ยกำลังทำงานหามรุ่งหามค่ำครับแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะใกล้ถึงจุดที่เรียกว่า burn out เต็มที่ละ วันนี้นะครับเราจะมาหาวิธีง่ายๆครับที่จะช่วยให้น้องตับอ่อนของเราเนี่ยได้พักผ่อนบ้างครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ตับอ่อนของเราเป็นหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เลยครับ เวลาเรากินอะไรเข้าไปเนี่ย ตับอ่อนเนี่ยก็ต้องรีบปล่อยน้ำย่อยชุดใหญ่ออกมาครับ หรือถ้าสมมติว่าเรามีน้ำตาลในเลือดสูงนะครับ เป็นปริมาณที่มากแล้วเนี่ย ก็จะเป็นตับอ่อนอีกครับที่ต้องรีบปั๊มอินซูลินออกมา สั่งให้เซลล์ต่างๆเนี่ยเก็บน้ำตาลไปใช้ หรือแม้กระทั่งตอนที่เราไม่กินครับผม ตับอ่อนก็ยังต้องทำงานเพื่อรักษาสมดุลน้ำตาลในเลือดอีก และทีเนี้ยปัญหาใหญ่มันจะเกิดขึ้นครับ ถ้าไลฟ์สไตล์ของเราก็คือ กินเยอะแต่ขยับน้อยครับ ไขมันในช่องท้องครับที่มันเพิ่มขึ้นจากการที่เรากินเยอะเนี่ย มันจะปล่อยสารอักเสบออกมาครับ สารพวกนี้ครับจะเดินทางไปทั่วร่างกายของเราเลย แล้วไปกระซิบข้างหูเซลล์ตับกับเซลล์กล้ามเนื้อครับว่า เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องไปฟังคำสั่งของอินซูลินแล้วนะ เวลามันสั่งให้เก็บน้ำตาลเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำหรอก ปล่อยไว้งั้นแหละ แล้วทีนี้เซลล์ตับกับเซลล์กล้ามเนื้อทำไงครับ เชื่อครับผม ปรากฏการณ์นี้แหละครับที่เขาเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน ทีนี้นะครับ เรื่องก็เลยวุ่นวายไปเลยครับ พอกินอะไรเข้าไปเนี่ยเซลล์ก็ไม่ยอมเก็บน้ำตาลไปใช้ครับ น้ำตาลก็เลยลอยค้างเติ่งอยู่ในเลือดเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งร่างกายเนี่ยก็เข้าใจผิดนะครับ คิดว่าอินซูลินที่หลั่งออกไปเนี่ยมันไม่พอ เขาก็เลยส่งสัญญาณไปจัดการกับน้องตับของเราครับ ให้น้องตับเนี่ยเขาเค้นอินซูลินออกมาอีกเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้น เพื่อไปกำจัดน้ำตาลใช่ไหมครับ น้องตับอ่อนเนี่ยก็ต้องทำงานหนักขึ้นครับ แต่สถานการณ์ในร่างกายของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย เพราะว่าเซลล์ต่างๆเนี่ยมันดื้ออินซูลินไปละ ทีเนี้ยมันก็เลยวนลูปไปเรื่อยๆครับ จนน้องตับเนี่ยใกล้จะตุยเต็มที่ละ แต่มันก็มีทางแก้นะครับเรื่องแบบนี้มันได้ผลมากๆด้วยนั่นก็คือการออกกำลังกายครับ หลายคนอาจจะคิดว่าอ๋อก็คือการออกกำลังกายเพื่อลดไขมันถูกต้องไหม ก็ถูกครับแต่ความมหัศจรรย์ของมันเกิดขึ้นทันทีที่เราเริ่มขยับตัวเลยครับไม่ต้องรอให้น้ำหนักลดด้วยซ้ำ ข้อที่1ครับ ทันทีที่เราออกกำลังกายนะกล้ามเนื้อเนี่ยจะหิวน้ำตาลมากๆครับมันจะเปิดประตูพิเศษนะครับที่ชื่อว่า GLUT4 ครับออกมาที่ผิวเซลล์แล้วใช้เหมือนเครื่องดูดฝุ่นครับดูดน้ำตาลจากเลือดเนี่ยเข้าไปใช้เป็นพลังงานทันที โกงมากๆเลยนะฮะเพราะว่ากลไกนี้มันไม่ง้ออินซูลินเลยครับ ต่อมาครับข้อที่2ครับหลังออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยเซลล์ที่เคยดื้อด้านครับจะกลับมาเป็นเด็กดีครับผมมันจะเริ่มเชื่อฟังคำสั่งของอินซูลินอีกครั้งหนึ่งครับทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยมันดีขึ้นไปอีกนานเลย แล้วก็ข้อที่3ครับเมื่อเราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับร่างกายจะสร้างเตาเผาพลังงานครับผมเพิ่มขึ้นแถมยังเปลี่ยนเซลล์ไขมันบางส่วนเนี่ยให้กลายเป็นเตาเผาไขมันซะเองด้วย ช่วยลดการอักเสบที่ต้นตอได้อย่างยอดเยี่ยมไปเลยครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าวงจรแย่ๆครับที่เราคุยกันไปในตอนแรกเนี่ยมันถูกทำลายลงไปทั้งหมดเลย อวัยวะต่างๆเนี่ยกลับมาเชื่อฟังอินซูลินน้ำตาลในเลือดก็ไม่สูงและในที่สุดครับน้องตับอ่อนก็ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป แถมยังได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันดีมีสารต้านอักเสบมาช่วยฟื้นฟูอีกด้วยครับ เห็นไหมครับว่าการลุกขึ้นมาขยับร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำเพื่อรูปร่างภายนอกอย่างเดียวนะครับแต่มันคือการมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับอวัยวะที่ทำงานหนักเพื่อเรามาตลอดชีวิต คือการคืนชีวิตที่ควรจะเป็นให้กับน้องตับอ่อนของเราครับให้เขาได้พักและก็อยู่กับเราไปอีกนานๆเพื่อเป็นปราการด่านสำคัญครับที่คอยปกป้องหลอดเลือดทั่วร่างกายของเรานั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Healthme Daily ในวันนี้ครับขอบคุณที่ตามฟังแล้วกลับมาเริ่มต้นสุขภาพดีไปด้วยกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
This is Healthme Podcast. Your health, our goal.